สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา อัปเดตพอร์ตให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพอร์ตรอบที่ สาม แล้วนะครับ เรา ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ สอง รอบนะครับ รอบที่ สาม ก็ เงินเริ่มต้นเป็น ห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะทำอีก ห้าร้อย เหรียญเป็น หนึ่งพัน เหรียญเนาะ ตอนนี้ก็กำไรมา หกสิบหก เหรียญนะครับ อ่ามาดู ย้อนหลังกันนะครับ ประวัติย้อนหลัง ตอนแรกเนี่ยเราก็ เข้าไม้แรกเมื่อวานนี้นะครับ มันก็เข้าไปที่ สี่สิบหก นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ บวกกับ หนึ่ง ไม้ก็คือ หก นะครับ เสร็จแล้วพอ ซื้อปุ๊บนะครับ กราฟก็ขึ้น เราก็เริ่มขายนะครับ ทำกำไรไม้แรก หลังจากขายเสร็จปุ๊บเกิด oversold เราก็ซื้อคืนนะครับ ซื้อคืนเสร็จก็ขายออกนะครับ แล้วก็ซื้อคืน แล้วก็ขายออกอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็ซื้อคืนขายออกนะครับ แล้วก็ซื้อคืนอ่ะแบบนี้ ทีนี้อ่ะต่อมาตรงนี้ มันจะเลื่อนยากนิดนึงเนาะ อ่าถัดมาครับก็ เราก็ทำการซื้อคืนเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่มี overbought อีกนะครับ ก็ เราก็มันก็ลงมายาวเลยก็ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมันก็ทำการ อ่าเกิด over overbought ขึ้น แต่ว่า อ่ายังขาดทุนอยู่นะครับ อ่าบอทก็จะยังไม่ขายนะครับ ก็ยังจะไม่ขายขาดทุนเลยนะครับ ก็ ก็เลยทำให้ยังไม่ขาย หลังจากนั้นก็มาเจอ over overbought อีกทีหนึ่งก็ทำการขายทำกำไรนะครับ แล้วก็ซื้อคืนแล้วก็ขายทำกำไรประมาณนี้ โอเคถัดมา โอเค ทับตึ๊บตึ๊บ อ่าซื้อคืน ขายออกซื้อคืนขายออกประมาณนี้นะครับ ก็ ก็จะวนอยู่แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็เลย เกิดเป็นกำไรขึ้นมานะครับ ก็คือจากที่เปิดเนี่ยเราขายไปได้ เจ็ด ครั้งเนาะแล้วก็กำไรทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่ เหรียญนะครับ แล้วรวมกับอ่าพอเอามาเฉลี่ยแล้วก็จะได้ไม้ละประมาณ สาม เหรียญนะครับ อ่ารอบก่อนหน้านี้ก็จะได้ไม้ประมาณสอง สองเหรียญหนึ่งเหรียญประมาณนี้นะครับ ก็พอพอร์ตเราใหญ่ขึ้นไม้เราก็ใหญ่ขึ้นความเสี่ยงเท่าเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ผลรวมของ ของพอร์ตตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดตัว ตัวสวิงด้านบนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ตัดเส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ ถ้าตัดก็จะเริ่มเข้าเป็นไม้สวิงนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าขึ้นไปเลยไม่ตัดเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรก็ ก็บวกอยู่แล้วนะครับ ดี ซี เอ ขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าตัดลงมาปุ๊บก็จะเริ่ม กระบวนการ hedging ต่างๆนะครับ เริ่ม hedging แล้วก็เริ่มปลด hedging อะไรเงี้ยนะครับ โอเค ทีนี้ถัดมา ก็ตอนนี้ได้ผลรวมมาที่ หกสิบสอง เหรียญนะครับ แล้วก็ ติดลบลงไปมากที่สุดเนี่ยนะครับ เป็น maximum port อ่า minimum port size นะครับ ติดลบ ลงไป ห้าสิบห้า เหรียญ จาก จากเงินต้น ห้าร้อย เหรียญลบไป ห้าสิบห้า ก็ดอดาวประมาณ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ดอดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน้อยนะครับ ปกตินี้ผมใช้ดอดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อ่ะ อัปเดตพอเสร็จแล้วก็เดี๋ยว อาจจะใช้เวลาอีก อ่า สองสามวันนะครับ ไม่แน่ใจเนาะ แต่ก็ดูจากกราฟแล้วขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วอาจจะมีย่อบ้าง อ่า ตอนที่ย่อเนี่ยเราอาจจะได้ อ่า ซื้อตัว swing trade แล้วก็ได้ซื้อเก็บของเพิ่มนะครับ แล้วก็ น่าจะได้ ได้ของเพิ่มพอมันขึ้นไปอีกทีนึงเนี่ยก็อาจจะทำกำไรได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ขึ้นก็ดีลงก็ดี sideway ก็ดีนะครับ โอเค อ่าไปดูส่วนอื่นต่อ ของเรา ไปดูเงินในพอร์ตจริงนะครับ ตอนนี้ก็เงินในพอร์ตจริงของเราเป็นห้าร้อย ห้าสิบเก้าเนาะห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ห้าร้อยหกสิบประมาณนี้ ตัว นี้ โอเค ห้าร้อยหกสิบสี่โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ได้กำไรมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด เหรียญ ก็ โค้งค่อนข้างสวยเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวรอย่อรอย่อรอย่อจะเดี๋ยวมันก็จะติดลบบ้างนะครับ ไม่ไม่ได้แบบว่าบวกตลอดแบบนี้หรอกนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้มันฟุกมันมันขาขึ้นพอดี อ่าต่อมา ก็หมดแล้วนะครับ เรื่องของพอร์ตเนาะ ทีนี้ก็จะมี มีเรื่องอยากเล่านิดนึงนะครับ เพราะว่าพอดี ไปเจอ พอร์ตเดิมอ่ะไม่ใช่ไปไปใน Facebook นะครับ มันมี อ่าใน Facebook มันมี โพสต์เก่า โพสต์เก่าขึ้นมาเนาะ ผมเคยโพสต์รูปเนี้ยใน Facebook เมื่อ น่าจะประมาณปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ยครับ ประมาณนั้น อ่าแล้วก็ รูปนี้มาจาก ตัว Start Your Way นะครับ ต้องขอบคุณช่อง Start Your Way ด้วย ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ผม ทำงานอิ่มตัวนะครับ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยกับการทำงานมากๆนะครับ แล้วก็ งานก็ไม่ค่อยดี งานก็ผิดพลาดเยอะ มีปัญหาเยอะ สุขภาพก็ค่อนข้างแย่นะครับ ก็ เคย เลือดเลือดกำเดาไหลไม่หยุดนะครับ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเป็น เป็นความดันสูงมากนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ปกติต้องร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ เนาะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นี่คือถ้า ถ้า ถ้าแตกในสมองนี่คือ เลือดไหลไม่หยุดนี่คือตายเลยนะครับ แต่โชคดีก็พระเจ้า ยังต้องการTeeLekอยู่นะครับ ก็เลยแตกที่จมูกเป็นการเตือนแรงๆ ตบหน้าแรงๆทีนึง เลือดกำเดาไหลไม่หยุด ก็ นอนโรงพยาบาลอยู่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็นั่งก็ได้นั่งคิดถึงเรื่องต่างๆ แล้วก็มาเจอ วิดีโอนี้นะครับ ก็ จำไม่ได้แล้วว่าวิดีโออะไร แต่ว่าชอบประโยคนี้นะครับ ก็คือ อย่า อย่า คิดวิธีหาเงินก่อนนะครับ ให้เลือกให้ออกแบบไลฟ์สไตล์ก่อนนะครับ พอออกแบบไลฟ์สไตล์ได้แล้วเราก็จะ ค่อยคิดวิธีหาเงินอีกทีนึงนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ หยุดงานที่ ที่ทำอยู่ที่มีปัญหาที่เครียดเนี่ยนะครับ ก็ตอนนั้นทำสตาร์ทอัพอยู่ก็ค่อนข้างแย่นะครับ แล้วก็เป็นช่วงโควิดด้วยพอดีนะครับ ก็ ลำบากเลย ก็หยุดนะครับ แล้วก็ขอ อขอปิดปิดบริษัท แล้วก็ลาออกมา <coughs> อยู่บ้านเฉยๆ ตอนนั้นไลฟ์สไตล์ที่อยากได้จริงๆก็คือ อยากทำงานอยู่บ้าน work from home นะครับ แล้วก็ ดูแลลูก แล้วก็อยู่กับลูก อยู่กับครอบครัว ให้เวลากับครอบครัว เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือ ก็ให้เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์เต็มที่นะครับ แต่ว่าช่วงวันธรรมดาก็คือต้องไป ผมผมอยู่ขอนแก่น ก็ไปทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็กลับมาที่ขอนแก่นเนาะ ก็ตั้งแต่ลูกเด็กๆจนโตก็ ก็จะเจอแค่ช่วง ช่วงนี้แหละเสาร์อาทิตย์นะครับ ได้อยู่ด้วยกัน ตอนนี้ก็ ลาออกมาแล้วก็มาทำงาน ทำงานที่บ้านอะไรเงี้ย ทีนี้ปัญหาก็มีละ เพราะว่า อ พอลาออกก็ไม่มีเงินเดือนเนาะ ก็แต่ว่าโชคดีไม่ได้เช่าบ้านก็อยู่บ้านพ่อ แล้วก็ มีของอะไรครบมาละ ก็ลดรายจ่ายลงมาแบบแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็ ก็เลือกไลฟ์สไตล์ที่ที่ใช้ใช้เงินน้อย แล้วก็ มาคิดวิธีหาเงินนะครับ วิธีหาเงินแรกก็คือผมก็เป็นโปรแกรมเมอร์เนาะก็ยังสามารถพอที่จะรับงานรับ job ได้ มีน้องมีทีมอะไรเงี้ยก็รับงานมาแล้วก็ให้น้องทำ ผมก็จะมีเวลากับตัวเองนะครับ แล้วเราก็เลือกที่จะ ตอนนั้นเริ่มมี Pine Script เข้ามาก็ศึกษา Pine Script ซึ่ง ซึ่งผมก็เทรดมานานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เคยได้ backtest ไม่เคยได้เขียนโปรแกรม จริงจังเลยนะครับ ตอนตอนก่อนหน้านี้ก็กว่าจะ กว่าจะเขียนทดสอบ กลยุทธ์ได้ก็ต้องมานั่งวาดเส้น อี เอ็ม เอ อะไรเองเนี่ยก็ยากอยู่ พอได้ Pine Script มาก็ง่ายครับ ก็ พอมีไอเดียปุ๊บเราก็ ทำเป็นกลยุทธ์ออกมาดูว่ามันเอ้ยแบบนี้มันดีไหมแบบนี้มันดีไหมครับ ก็แล้วก็พอได้ไอเดียค่อนข้าง พอใช้ได้ก็จัดเลยนะครับ ก็เอา เอาเงินที่มีอยู่เนี่ยนะครับ เงินเดือนมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะครับ เอามามาเล่นนะครับ มา จัดเลยกะรวยเต็มที่นะครับ ก็แตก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 ตลอดครับ ก็ แต่ว่าข้อดีของการทำบอททำ เขียนโปรแกรมเนี่ยก็คือ เรามีบอทตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วเจอปัญหาปุ๊บเราก็จะรู้แล้ว เออ โหมันลงแรงอย่างนี้มันมันสวิงอย่างนี้ มันตัดขึ้นแตะ cut loss ตัดขึ้นแตะ take profit ทำให้เสียนู่นนี่นั่น เราก็ซ่อมนะครับ เราก็ แก้ไขกลยุทธ์ประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้เราได้เรียนรู้จาก จากเงินที่ลงจริง จากบอทที่ run จริงนะครับ แล้วก็จาก ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็รู้ว่าอ๋อวิธีนี้ดีวิธีนี้ ข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรนะครับ ก็เอามาประกอบกันจน ในที่สุดก็ได้เป็นตัว Fast ดี ซี เอ นะครับ ประมาณนี้ก็เล่าวิธี ที่ที่อยากจะแชร์ก็คือเรื่อง เรื่องนี้ครับก็คือเรื่องเลือกไลฟ์สไตล์ก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตก็ ก็เท่านี้แหละนะครับ เกิดมาก็ทำงานปวดหลังตายไปนะครับประมาณนี้ ก็เราก็เลือกชีวิตก่อนว่าเราอยากมีชีวิตยังไง แล้วก็ จากนั้นก็ค่อยอยู่กับมันให้ได้เนาะ มันก็อยู่ได้นะ มันก็ไม่ได้ก็ลำบากหน่อยแต่ว่าก็อยู่ได้นะครับ แล้วก็เราก็ค่อยๆใช้เวลา ที่เราเลือกที่จะใช้เวลากับมันเนี่ยนะครับ สร้างสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ผมก็ใช้ใช้เวลากับการทำบอทครับทำอะไรพวกนี้ก็เยอะ ส่วน ที่เหลือก็ มีเวลาให้ลูกแล้ว ตอนนี้นั่งทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นออฟฟิศที่อยู่ในบ้าน โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากทุกคนไว้นิดนึงนะครับ ลองดู เดี๋ยวรอบอทให้มันทำงานได้ทุกคนก็จะมีวิธีหาเงินที่ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ผมก็อยากที่จะทำให้เพื่อช่วยทุกคนคนไทยทุกคนนะครับให้ ให้มีเงินแล้วก็จะได้ไปทำตามความฝันเนาะ ก็จริงๆมีน้อง คุยคุยด้วยกันหลายคนนะครับก็มีน้องคนนึงก็บอกผมก็ถามว่าถ้าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินจะทำอะไรนะครับเขาก็ ก็อยากไปปลูกผัก เอ่ออะไรนะโคกหนองนา หน้าไอชิวๆอะไรเงี้ยนะครับก็ ทำทำบุญมีความสุขอ่านั่งสมาธิอะไรเงี้ยครับก็เออก็ดี อีกอีกคนนึงก็เออถ้าไม่มีความ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินแล้วอาจจะอยากทั้งทำงานคราฟต์อยากไปสอนอยาก ไป เอ่อ ทำเพื่อสังคมอะไรประมาณนี้นะครับก็ ก็ดูดูโอเคนะถ้าถ้าบอทของผมออกมาแล้วทำให้ทุกคนไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะครับก็ ทำเพื่อตัวเองให้เต็มที่นะครับแล้วก็ในที่สุดก็ แบ่งปันให้คนอื่นได้นะครับโลกโลกเราก็จะดีเนาะ ประเทศไทยเราก็จะดีนะครับ การเมืองก็จะดีนะครับเพราะว่าคนไม่ต้องพึ่งเงินจากนักการเมืองแล้วก็ เลือกจากคนที่เราคิดว่าดีที่สุดอะไรเงี้ยนะอ้าวเข้าการเมืองเฉย อ่ะโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยว อ่า คลิปหน้าก็อาจจะคุยเรื่องสัพเพเหระหรือใครมีคำถามอยากให้เล่าเรื่องอะไรก็ทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายสวัสดีครับบ๊ายบาย